สวัสดีครับน้าเอกชาแนลมาแล้วครับโอ้บ่ได้ลงคลิปโดนหลาย อยากการอยากงานครับมันต้องขายก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ได้ไปตลาดมามาเที่ยว อมตะครับ ไปได้อึ่งมาสิมาต้มอึ่งให้กินครับ นี่ครับ อึ่ง ซื้อเพิ่นมากิโลหนึ่งครับ อึ่งไข่ๆเลยนี่ ไข่เลยครับ ตัวบักใหญ่หนึ่ง ไข่ทุกโตครับ แต่ว่า แพงแน่ครับนี่ สี่ร้อยครับนี่ อึ่งไข่ครับ ซื้อมาโลหนึ่ง ใบมะขามก็ได้ซื้อเด้ในเมืองเนาะห้าบาทครับนี่ ข่าตะไคร้ยังพอหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ พอดี นี่เครื่องปรุงเครื่องปรุงครับ ใส่สำนีพ่อ ครับ งามๆเลยอึ่งเด้อ มาตั้งกระทะกันเลยเด้อครับบัดนี้ ตั้งกระทะลวกอึ่งก่อน ปิดฝาไปก่อนให้มันห่อนก่อนครับ น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดโอ้โหไอขึ้นเลย น้ำเดือดแล้วก็ เอาอึ่งนี่ ไปลวกก่อนครับนี่ ลวกในน้ำร้อน ลวกเพื่อหยังวะที่ครับ ล้างข้าวมันออกครับ
Wow.
นึกไปเลย แนะนำว่าต้องลวกนะครับบางคนเขาบ่ลวกครับ บ่ลวกแล้วมันสิข้าวนะครับ ลวกแค่หนังมันสุกซื่อๆครับเอาน้ำข้าวมันออก น้องเห็นไข่ป่ะครับ ไข่เต็มท้องเลยครับ ไข่ได้ครับ สี่ร้อยครับนี่ ได้เก้าตัวเก้าตัวสี่ร้อยเองว่ะ โอ้ถ้าบ่หิวก็บ่อยากซื้อหรอกครับ อืม พอจะลวกแล้วนี่มันจะเป็นจังซี่ครับนี่ข้าวมันครับนี่เห็นบ่ นี่ เขาก็ไปใส่น้ำเย็นลวกออกครับโอเคครับ เดี๋ยวจะไปล้างน้ำเย็นนะครับบัดนี้ ปิดไฟก่อนใส่กระทะไฟฟ้าครับ ตักออก ครับไปล้างน้ำเย็นครับล้างกระทะเรียบร้อยนี่ใส่น้ำเปล่าครับ ข้าวครับอึ่งบ่หลายอึ่งเก่าตัวกะประมาณ ครึ่งกระทะครับกระทะบ่ใหญ่ปานใด แบบบ้านๆเฮาเลยครับ อืมแบบบ้านๆน้ำหน่อยๆพอ ใส่เครื่องที่เตรียมไว้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกพวกนี้นะครับเทลงไปเลย ครับ ปิดฝารอเดือดครับ มาล้างอึ่งกันต่อครับ นี่ครับ มันห่อนๆอยู่ครับนี่ ใส่น้ำเย็นลงไปเลย ถือกล่องมือเดียวครับ อาตี นี่ครับนี่เห็นบ่ที่คาวๆมันครับ นี่ครับมันคือไก่เลยนี่นี่ นี่ครับตัวที่เขาที่มันคาวครับล้างออกหมดครับ ล้างออกจะใสปิ้งเลยครับนี่เห็นบ่ บางคนบ่ล้างมันจะคาวนะครับแนะนำว่าให้ล้างนะครับ อืมล้างเรียกว่าใสปิ้งครับ อืมถ้าล้างนี่มันจะเป็นขุ่นๆเนี่ยถูออกง่ายครับนี่ จุ่มน้ำเย็นถูออกเลย นะครับ อืมครับผม นี่ครับล้างเสร็จแล้วเป็นประมาณนี้ครับนี่ ใสปิ้งเลยบ่ ต่างกว่าเก่าครับ อืมต่างกว่าเก่าหลาย ใสปิ้งเลยครับนี่ อันนี้โต ที่พระท่านเอา ล้างนะครับนี่นี่นี่ล้างแล้วมันสีใสจังซี่ครับ เปรียบเทียบมาเปรียบเทียบให้เบิ่งครับ เปรียบเทียบให้เบิ่ง นี่ตัวนี้พระท่านล้างไอ้ในถ้วยนี้ล้างแล้วนะครับ ต่างนะครับถ้าเอาออกมันจะหายคาวนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้วหรือบ่รู้ก็บ่รู้นะครับ ถ้ารู้แล้วก็ขออภัยครับ นี่ครับนี่เอาออกเลยพยายามเอาออกครับนี่ คล้ายๆปลาดุกครับมันจะคาวมันจะหุ้มหนังไว้โอเคนะครับ เรารอน้ำเดือดก็เตรียมเครื่องเตรียมเครื่องไว้ครับ รสดีไป น้ำปลากะนี่ประมาณ สองช้อน ไทยมื้อเดียวครับ สองช้อนประมาณเอา ส่วนผมที่เฮ็ดจังซี่เลยครับเทเครื่องปรุงไปถ้วยในถ้วยนี่ก็น้ำปลาร้าครับ ประมาณ ช้อนครึ่ง ที่ขาดบ่ได้เลยครับนี่ แป้งนัวครับ แล้วแต่มักครับ ครับผม อืมครับประมาณนี้ มาเปิดเบิ่งหม้อครับ โอ้โหเดือดพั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 ดเลยบัดนี้ นี่ครับ คือที่เตรียมไว้ครับนี่ สะอาดครับ สะอาดแห้ง บ่คาวรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์บ่คาวครับ เทใส่เลยกำลังเดือดเดือดนี่ เทใส่แล้วบ่ต้องคนนะครับ อืมบ่ต้องคน ปิดฝาเยี่ยมๆไว้ อย่าไปปิดเบิด นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วพออึ่งสุกอ่ะเขาก็เตรียมเทเครื่องปรุงที่เขาเตรียมไว้อ่ะใส่ไปเลยครับแป๊บนึงครับ อ๋อเดือดแล้วอ่ะ นี่ครับเครื่องปรุงที่เตรียมไว้ เทลงไปหมดเลย ไม่อยากลงบันได ครับผม ครับ เป็นไข่ไข่ครับ นะ ไข่เต็มท้องเลยครับ ได้ที่แล้วครับบัดนี้ ได้ที่ดับไฟเลย โอ้ยวะ นี่ครับพี่น้องมันจะแซ่บแห้ง อุ้ย เดี๋ยวจะปาดไข่ให้เบิ่ง ปาดกันข้ากระทะเลย ปาดได้บ่ล่ะ มีดคมอยู่ดอกมีดบ่ย่านเมีย ครับพี่น้องไข่เห็นนะเห็นบ่ ไข่เต็มท้องเลยครับ เฮ้ย เป็นไข่ครับ ไข่ทุกตัวครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากเนื้อฝากตัวเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อครับ YouTube น้อยๆคนนี้ น้าเอก Channel ครับสวัสดีครับ